สวัสดีค่ะ วันนี้รายการติดปีกเกษตร by เอราวัณพาทุกท่านมาที่สวนมะนาวของเฮียเอก โชคสมบูรณ์เกษตร อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นแหล่งปลูกมะนาวอันดับต้นๆของประเทศ แต่กว่าจะได้มะนาวที่มีคุณภาพให้ทุกท่านได้รับประทานนะคะ ชาวสวนมะนาวได้บอกกับเราว่าพบเจอปัญหามากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟ ไรแดง หนอนชอนใบ ปัญหาเหล่านี้นะคะ ทางรายการติดปีกเกษตร จะพาไปพูดคุยกับอาจารย์สุเทพสหายา ผู้เชี่ยวชาญทางด้านแมลงศัตรูพืช ไปพบกับอาจารย์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะ ในพืชตระกูลส้มหรือมะนาวเนี่ยค่ะ มีพวกแมลงศัตรูพืชที่เราต้องระวังไหมคะอาจารย์
ในพืชตระกูลส้มนะโดยเฉพาะมะนาวตอนนี้ที่เป็นปัญหาสำคัญก็คือเพลี้ยไฟกับไรแดงนะครับซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตคนละรูปแบบนะเพราะว่าเพลี้ยไฟเป็นแมลง
ค่ะ อืม อืม
ในส่วนของไรแดงเนี่ยเป็นกลุ่มพวกแมงมุมมีแปดขา
ค่ะ
ถ้าเป็นแมลงจะมีหกขานะครับ สำหรับการจัดการเพลี้ยไฟนะครับก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างยากมากเพราะว่า เป็นแมลงที่ดื้อยา
อืม
นะครับเวลาระบาดก็ระบาดตั้งแต่ช่วงแตกใบอ่อน มาจนถึงช่วงดอก ช่วงติดผลอ่อนถ้าระบาดช่วงติดผลก็จะทำให้ตัวผลเนี่ยเป็นลายเหมือนแผนที่เลยนะ
อืม
ที่ที่เราเห็นเห็นไหมครับจะมีลายสีน้ำตาลนะครับเต็มเต็มลูกเลยทำให้ราคา
ค่ะ
ผลผลิตเนี่ยไม่มีคุณภาพนะครับ
ไม่ดีด้วยอืม แล้วในของเรื่องไรล่ะคะอาจารย์
ในในไรนะครับไม่ใช่ไรแดงอย่างเดียวเพราะว่า
อืม
ในพืชตระกูลส้มเนี่ยจะมีไรแดงแอฟริกันแล้วก็ไรเหลืองส้ม
ค่ะ
และก็มีอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นไรสนิมส้ม
อืม
นะครับซึ่งการทำลายเนี่ยจะเป็นคนละรูปแบบ ถ้าเป็นไรเหลืองส้มไรแดงแอฟริกันจะทำลายที่ใบ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไรสนิมส้มจะทำลายพืชตระกูลส้มทั้งมะนาวทั้งส้มโอและ และส้มเขียวหวานเนี่ยบริเวณผิวของเปลือกทำให้ผิวเนี่ยเป็นลายขี้กาก
ค่ะ
คล้ายๆกันแต่ว่าจะเป็นลายเป็นปื้นๆสีออกน้ำตาลคล้ายๆสีเปลือกมังคุดครับ
อืมอืม ค่ะ ช่วงระยะเวลาที่เขาเข้าทำลายค่ะอาจารย์ ช่วงไหน
ก็ถ้าเป็นเพลี้ยไฟลายแดงเนี่ยก็ ฝนทิ้งช่วง
อืม
นะอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่การระบาดโดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงหลังจากปลายฝนต้นหนาวไปถึงเดือนมีนาเมษาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงฤดูกาลการระบาดของทั้งเพลี้ยไฟและก็ไรแดงนะครับ
อืม เรื่องของสารเคมี
ครับ
ถ้าเราจะใช้ป้องกันหรือกำจัดอาจารย์แนะนำ
ครับถ้าเป็นสารเคมีเนี่ยบางตัวอาจจะเหมือนกัน
อืม
บางอย่างอาจจะต้องแตกต่างกันเพราะว่ามันเป็นศัตรูพืชคนละกลุ่มนะครับถ้าเป็นกรณีเพลี้ยไฟเนี่ยนะครับก็จะมีสารอยู่หลายกลุ่มที่ที่พอใช้ได้แล้วก็สารที่ค่อนข้างดีอย่างเช่นสารที่ดีที่สุดในขณะนี้ก็จะเป็นตัวสเปนิโทแลมนะครับกลุ่มเบอร์ห้านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่รองลงมาก็คือกลุ่ม ซี เอ
อืม
อย่างอิมิดาโคปิดไทเมทอกแซมนะครับหรือกลุ่มหมายเลขสามก็จะมีตัว แลมด้าไซฮาลูทิน
ค่ะ
ไบเฟนทินนะครับหรือกลุ่มหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็จะมีพอใช้ได้อย่างเช่นโอเมโทเอตนะครับก็ยังพอใช้ได้หรือไปใช้สารผสมสำเร็จรูป
อืม อืม
ที่ก็จะมีคู่ผสมหลายคู่ผสมอย่างเช่นกลุ่มกลุ่มสามบวกด้วยกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นโปรฟิโนฟอร์ดบวกไซเปอร์เมทิน
อืม
หรือกลุ่มหนึ่งบวกด้วยกลุ่มเบอร์สิบห้าก็คือมีโนวาลูรอนบวกด้วยโปรฟิโนฟอร์ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นสารที่ใช้กำจัดพวกเพลี้ยไฟนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าไรแดงล่ะคะอาจารย์
ในส่วนของไรแดงเนี่ยนะครับก็จะมีสารที่เป็น ทั้งบางอย่างเนี่ยใช้กำจัดแมลงได้นะครับใช้กำจัดพวกกลุ่มไรได้อย่างเช่นตัวกลุ่มเบอร์หนึ่งก็จะมีตัว
อืม
อีไทออนนะในส่วนที่เฉพาะสำหรับกลุ่มไรโดยเฉพาะก็จะมีในกลุ่มหมายเลขสิบ
อืม
เฮกซี่ไทอะซอกนะครับ
ค่ะ
กลุ่มหมายเลขสิบสองก็จะมีตัวโพปาไกมีเฟนบูตาตินออกไซด์
อืม
แล้วก็มีกลุ่มหมายเลขสิบเก้ากลุ่มหมายเลขสิบเก้าก็จะมีอะมิทราส
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มหมายเลขยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ก็จะมีหลายชนิดอย่างเช่นไพริดาเบน เฟนเพล็อกซิเมตนะทีบูเฟนเพแลตโทนเฟนเพแลตฟีนาซาควินอย่างเงี้ยนะครับก็
อืม ค่ะ
หลักการก็คือว่าถ้าเป็นเพลี้ยไฟเนี่ย สลับทุกสิบห้าวันเพราะว่าวงจรชีวิตสิบห้าวันออกไข่แต่ถ้าเป็นกลุ่มไรไม่ว่าจะเป็นไรแดงหรือไรสนิมส้มก็ตามเนี่ยต้องเปลี่ยนทุกเจ็ดวัน
อืม
เพราะไรสนิมส้มและไรแดงเนี่ยจะออกลูกทุกเจ็ดวัน
อืม
อันนี้ก็เป็น หลักการที่จะนำมาใช้ในการจัดการพวกเพลี้ยไฟแล้วก็ไรศัตรูของมะนาวครับ
วันนี้เล็กต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มากเลยนะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเพลี้ยไฟและไรแดง ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
และจากที่ได้พูดคุยกับท่านอาจารย์ไปแล้วนะคะ เล็กก็อยากให้ผู้ปลูกมะนาวทุกท่านนะคะนำวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้ในส่วนของตัวเอง เพื่อให้ได้มะนาวที่มีคุณภาพและได้ราคาดีด้วยค่ะ เล็กฝากติดตามรายการติดปีกเกษตรไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดการรับชมในตอนต่อไป วันนี้เล็กและรายการติดปีกเกษตรต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
วันนี้บริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจำกัด มีเคล็ดลับดีๆในการป้องกันกำจัดหนอนชอนใบ เพลี้ยไฟ ไร เพลี้ยไก่แจ้ในสวนมะนาวมาฝากกันค่ะ การดูแลสวนมะนาวให้สะอาด มีการตัดแต่งกิ่ง มีการให้น้ำในสวนอย่างสม่ำเสมอ มีการสำรวจการระบาดของแมลง มีการใช้สารป้องกันกำจัดแมลงที่มีประสิทธิภาพ ในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสม มีการสลับกลุ่มสารเคมี และการใช้สารผสมกันตั้งแต่สองกลุ่ม คือหลักสำคัญในการป้องกันกำจัดหนอนชอนใบ เพลี้ยไฟ ไร เพลี้ยไก่แจ้ในสวนมะนาว เมื่อเริ่มพบการระบาดของหนอนชอนใบ เพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ในสวนมะนาว ควรพ่นป้องกันกำจัดด้วย อีมาไซต์ ดับเบิลยู จี อัตรา สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สลับด้วยเอรานูฟอร์ด อัตรา ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สลับด้วยเอราโพทิน อัตรา สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โดยพ่นสารแต่ละตัวทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน จำนวน สอง ครั้ง แล้วสลับกลุ่มสาร เพื่อป้องกันการดื้อยาของแมลง และเมื่อเริ่มพบการระบาดของไรในสวนมะนาว ควรพ่นป้องกันกำจัดด้วย เอราไมต์ อัตรา ยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นจำนวน หนึ่ง ครั้ง เว้นระยะ ห้า วัน แล้วพ่นสลับด้วย ทานอส อัตรา สิบถึงสิบห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร อีมาไซต์ ห้า ดับเบิลยู จี สารอีมาเมกตินเบนโซเอต ห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี ชนิดเม็ด สารในกลุ่ม หก อเวอร์เมกติน ยาเย็นละลายน้ำเยี่ยม ออกฤทธิ์แบบถูกตัวตาย กินตาย ซึมผ่านใบได้ดี ทำลายระบบประสาทและกล้ามเนื้อของแมลง ใช้กำจัดหนอนชอนใบ เพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ หนอนผีเสื้อทุกชนิด ด้วงทุกชนิด ไรศัตรูพืช ในมะนาว ไม้ผล พืชไร่ พืชผักต่างๆ เอรานูฟอร์ด สารรูฟิโนรอนบวกโปรฟีโนฟอร์ด ห้าเปอร์เซ็นต์ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี สารในกลุ่ม สิบห้า เบนซอยยูเรีย บวกกลุ่ม หนึ่ง บี ออร์แกโนฟอสฟอรัส ออกฤทธิ์แบบสัมผัสตาย กินตาย ไอระเหย เป็นสารรมมีกลิ่นเหม็นไล่แมลงบิน เช่น ผีเสื้อ ด้วง สามารถซึมผ่านใบพืชได้ เอรานูฟอร์ดยับยั้งขบวนการสังเคราะห์ไคตินของหนอนผีเสื้อ ทำให้หนอนลอกคราบไม่สมบูรณ์ หนอนกินอาหารไม่ได้และตายในที่สุด คุม ฆ่า และลดจำนวนไข่ จำนวนประชากรของหนอนผีเสื้อ ฆ่าตัวอ่อน ตัวแก่ของแมลง ใช้กำจัดหนอนชอนใบ เพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ เอราโพทิน สารไซเปอร์เมทรินบวกโปรฟีโนฟอร์ด สี่บวกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี สารในกลุ่ม สาม เอ ไพรีทอยด์ บวกกลุ่ม หนึ่ง บี ออร์แกโนฟอสฟอรัส ออกฤทธิ์เร็ว แรง และนาน ออกฤทธิ์แบบสัมผัสตาย กินตาย มีกลิ่นเหม็นไล่แมลงบิน เช่น ผีเสื้อ ด้วง ซึมผ่านใบพืชได้ดี ด้วยสูตรผสมที่ลงตัว อยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม เสริมฤทธิ์กัน ทำให้ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นกว่าการพ่นสารเดี่ยวๆ ลดปัญหาการดื้อยาของแมลงศัตรูพืช เอราโพทินกำจัดหนอนชอนใบ หนอนเจาะผล เพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยปากดูดต่างๆ ด้วงหมัดผัก ทานอส สารโพพาไก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อี ดับเบิลยู สูตรครีมเข้มข้น สารในกลุ่ม สิบสอง ซี ซัลไฟเอสเทอร์ ใช้ง่าย สะดวก ละลายน้ำยอดเยี่ยม ทานอสเป็นสารกำจัดไรโดยเฉพาะ ออกฤทธิ์สัมผัสตาย ไอระเหย ปราบไรดื้อยา ออกฤทธิ์นาน กำจัดไรแดงแอฟริกัน ไรสนิม ไรขาวในมะนาว ไม้ผล พืชไร่ พืชผักต่างๆ เอราไมต์ สารไพริดาเบน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี สารกำจัดไรศัตรูพืชในกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด เอ ไพริไดซิโนน ออกฤทธิ์กำจัดไรได้อย่างรวดเร็ว กำจัดไรแดง ไรสนิม ไรขาว เอราไมต์กำจัดไรได้ดีในทุกระยะการเจริญเติบโต โดยเฉพาะในระยะตัวอ่อน
หากเกษตรกรมีข้อมูลสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญ หรือติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆ สามารถเพิ่มเพื่อนได้ที่ ไลน์ แอท เอราวัณอากริ หรือกดที่ลิงก์มุมด้านบนจอเลยค่ะ และถ้าในวันนี้ใครดูไม่ทันนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook หรือ YouTube พิมพ์บริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจำกัดในช่องค้นหา อย่าลืมกด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ เอราวัณเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุกค่ะ